Hello baby สวัสดีครับผมทุกคนก็ตอนนี้อยู่ในเกม Zone4 Thailand เช่นเคยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ผมเอง Alex นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเซตวอร์สมุไรแฮ่ไม่ใช่ครับ ยังทำไม่ครบครับเหลือแค่เดิมนะเหลือเท่าเดิม ไอสัตว์เหลือเท่าเดิมเลยนะครับคลิปนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะที่ผมลงไปเมื่อวานนี้นะครับที่ผมซื้อเซต Legend Genocide นะครับ หรือว่าเซตผสมเก่าไป <laughs> แต่มันได้ rare นะแล้วผมว่าจะมาซื้ออันนี้แก้มือนะครับมาดูกันว่ามันจะได้ระดับ Legend หรือระดับ rare นะในนี้ก็บอก Legend ไม่ใช่เหรอใช่ไหมไม่ได้บอกนี่หว่า อยู่ในนี้ไม่ได้บอกนะทุกคนบอกแค่ GALAXY6 Special 3 Day แค่นี้นะครับ มันไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็นระดับอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาจัดเหมือนเดิมนะทุกคน 29,000 20 กว่าบาทนะกูทำแค่คลิปเดียวจบเลยโอเค ผสมใหม่ครับคลิปที่แล้วผสมเก่านะตามสัญญาครับที่เคยให้ครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปรีวิวเซตอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยเปิดไข่อะไรก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าผมว่าจะเปิดไข่วอลซามูไรนี่แหละนะครับแต่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเรื่องของอนาคตนะครับคลิปนี้มา ดูที่ประเด็นของเราครับผม ก็คือผสมใหม่กาแล็กซี่ครับระดับ rare ครับไอชิบหายแม่งบอก Legend ซื้อมาได้ rare ย้อมแมวครับ ใครที่จะซื้อดูคลิปนี้นะครับ GM แม่งย้อมแมวครับ โอ้โหโอเคไม่เป็นไร มาดูกันมาดู status กันว่ามันจะดีกว่าผสมเก่าแค่ไหนครับ มา เดี๋ยวลองถอดนะ ลองถอดซามูไร rare นะ ตอนนี้ 2,100 กับ 2,000 เป๊ะเลยนะครับแล้วก็ คิ 47 damage 137 มาดู อันนี้น่าจะบวกแบบคล้ายๆกันนะ ไอ้นั่นแบบ HP ใบหน้าเนี่ยบวก HP 400 ส่งผมบวก 400 เหมือนกันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวไปใส่ไปก่อน มันน่าจะบวกเหมือนกันนะทุกคนเหมือนกันเลย ครบ6ส่วนก็ครบ3ส่วนก็ critical บวก 6.7 เหมือนกัน ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับ status ครับทุกคน ตัดไม่ได้ต่างกันเลยครับดูครับ น่าจะเท่าเดิมด้วยมั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว special ถ้าจำไม่ผิดนะผสมเก่า special 2,300 อันนี้แค่ 2,200 นะแต่มันได้ critical ขึ้นมาครับทุกคน เฮ้ยมันได้ critical นะ บวก HP อีก 1,100 นะ HP อ่ะน่าจะประมาณเท่าเดิมลดไป100นะ เพราะว่าปกติเนี่ย HP ของผสมเก่าเนี่ยอยู่ที่ 18,800 น่าจะจำไม่ผิดนะทุกคนแล้วก็ SP 9,200 เมื่อกี้ผมใส่ SP อันนี้นะเป็นฉายาบอสซับบวก SP 900 นะทุกคน ไม่ได้บอกอะไรแล้วบวกแค่ SP Critical ผสมเก่า57ใช่ไหมใช่ปะวะ หรือว่า70กว่าวะ แต่ Critical Damage เนี่ยน่าจะ147นะทุกคนอันนี้เหมือนจะเพิ่มขึ้นอยู่นะ150 160เลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิผสมเก่า Critical 50กว่า damage 147 นะครับ แต่อันนี้เพิ่มมาเป็น 153 แล้วก็ 62.9 แต่ special เนี่ยลดไปนะ จาก 2,300 แล้ว 2,200 นะทุกคน ก็ลดไม่เยอะหรอก ลดถึง 10ไหมก็ไม่รู้ <laughs> นะครับเอามาดูกัน อันนี้บวก gift นะ อันนี้บวก gift แล้ว อันนี้ spe ครับ 68 ส่วนหลังบวกฮิตครับ มี critical ด้วยนะ รองเท้า อันนี้นะจะสุ่ม status หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะ ระดับ rare น่าจะ status ประมาณนี้แหละนะทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ส่วน DE ฝั่ง DE ของเราก็เป็นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะได้ไม่ยาวครับ ผมจะลงซับครั้งเดียวเลยละกัน ไม่ได้มีแบบอะไรเปล่งประกายเลย มันไม่ใช่ถาวรไง ก็เลยแบบไม่มีลูกแก้วยัดนะ ไม่เป็นไรแต่เท่อยู่ครับ Galaxy ซึ่งเคยมีคนให้ผมแบบเอามารีวิวอยู่นะ ตอนนั้นผมไม่ว่าง สุดท้ายแบบตอนผมว่างอีกทีอ่ะเขาขายไปแล้วอ่ะ เสียดายมาก ไม่ได้รีวิวเลยครับเซตนี้ ต้องขอขอบคุณคนที่ให้ผมมารีวิวแล้วกัน แต่ตอนที่ผมไม่ว่าง แบบเสียดายมากครับ โอเค ไป อีอันนี้ก็เท่อยู่นะผม เคยดูคลิป ที่เขารีวิวกันอ่ะ ลงดันแดงแบบตัดโหดมาก ตัด top เลยนะ แบบลงดันแดงแป๊บเดียว2 นาทีอ่ะ เสร็จเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว what the fuck ทำไมมันใช้ท่าธรรมดาวะ เอ้ย มึงมีท่าปะเนี่ย ไอสัตว์ เอ้ย อ๋อ ผมลืม ผมไม่นี่ดิ ลืมครับ เมื่อกี้ผมไอ้นี่ เมื่อกี้ผมถอด skill ไปตีบวก เมื่อกี้ผมถอด skill ไปตีบวกครับทุกคน สวยแล้ว สวยแล้ว ไม่มีท่าแล้ว ไม่มีท่าแล้วไอชิบหาย คลิปนี้จะให้แบบทุกคนดูประสิทธิภาพของ E เซตนี้แบบใกล้ชิดเลยแล้วกัน E อย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับ ตูม เมื่อกี้ผมลืม ผมถอดขึ้น D บวก5เออ ขึ้น D บวก6หน้าน่ะ ไปตีบวก7อ่ะ แต่แม่งไม่ติดครับ เหลือบวก6เท่าเดิมนะ ว่าผมใช้หินกันแตก ต้องใช้กับหลังครับ ต้องใช้กับหลัง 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 มันต้องใช้กับหลังดิ เอาใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม เอ้ย ไม่ตายเหรอ หม่งเลยละกัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมลืม เมื่อกี้ผมเพิ่งถอดไป ไอ้นี่เองนะ ทำไมผมลืมใส่วะ โอ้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  my god my god my god กูจะ E กด E หน่อย E กูหน่อย E กูหน่อย ชิบหายเอ้ย กว่าจะกด E ได้ อ่ะ E ไปอีกเลยแล้วกัน เดี๋ยวดู skill มันใส่ตอนนี้ได้ไหมวะ นี่ครับ ใส่ไม่ได้นะ ใส่ไม่ได้นะ ก็เล่นอยู่ใส่ได้ไงวะ โอ้โห ลืมเลยอ่ะ ผมเพิ่งเอาไปตีบอกเมื่อกี้เองนะ ทำไมผมลืมวะ อันนี้ไม่รู้ สมองนี่ไปหมดแล้ว อัดคลิปตอนดึกนี้แหละทุกคน อ้าว เสียงแหบแล้ว เสียงก็ไปแล้วเหมือนกัน ดื่มน้ำก่อนหน่อยไหม ฮะ ดื่มน้ำก่อนไหม ผมเก็บไม่ทันสักอันเลย แบบนี้เสียดายแย่นะทุกคน คือเวลาเล่นอ่ะผมแนะนำนะให้เก็บของไปด้วยนะเวลาเล่น เล่นไปด้วยเก็บของพยายามเก็บของให้ครบทุกชิ้นอ่ะแล้วก็เอาไปตั้งขายนะดูราคาตลาดเหี้ยอะไรตลาดด้วยนะไม่ใช่แบบไปแบบ ขายโก่งราคาเขาไปขาย ราคาสูงๆอะไรเงี้ยขายไม่ออกขายไงก็ขายไม่ออกนะบอกเลย ดูราคาตลาดเขาด้วยนะว่าเขาขายเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็อย่าไปกดราคาตลาดเขาล่ะ กดก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆราคานี้มีแค่เราขายแหละ เราก็ได้ตังค์มาใช้เร็วนะครับแต่เราจะเสียดายที่หลังนั่นแหละแค่นั้นแหละว่ามันราคาเท่าไหร่พยายามดูราคาตลาดด้วยเวลาขายของอะ่ะ แล้วก็วันนี้ผมศูนย์อย่างหนึ่งก็คือ <laughs> ผมตั้งขายของผิดราคาเว้ย ผมตั้ง ไข่ premium egg อ่ะผมตั้งใบละ 150,000แต่ผมไปตั้ง 15,000ผมไม่ได้ดูแล้วแม่งเอ้ยผมว่าอยู่เอ้ยทำไมมันหายไปช่องหนึ่งวะไอ้ตรงขายอ่ะ โมลิกดดูเช็คดูตรงที่มันจะขึ้นเลยเวลาขายออกไอ้เหี้ยขายใบละ 15,000จาก 150,000ผมขาย 15,000คิดดูอะไรวะแล้วผมทักเขาไปอ่ะ ทีแรกผมก็ไม่อยากจะทักหรอกทีนี้ผม เอาตัวไก่ใช่ไหมขายแต่ตัวหลักผมอ่ะยืนอยู่ V1 นะครับอันนี้แบบเล่าจากประสบการณ์จริง ผมเอาตัวไก่ขายตกปลาอยู่ที่ C1 ส่วนตัวหลักอ่ะ ผมยืนขุดอยู่ V1 หน้าข้างๆซับเวย์ที่ประจำผมที่ผมเปิดคลิปทุกคลิปอ่ะนะครับ แล้วทีนี้ ครับ แล้วทีนี้ผมเห็น ไอตัวเอ้ยไอเหี้ยนี่มึงจะโยนเหี้ยอะไรนักหนาวะ แล้วก็ผมเห็นไอตัวที่มันซื้อไปอ่ะผมจำชื่อได้นะครับ ที่มันซื้อไปนะครับ แล้วมันเอามานั่งขายที่แบบ หน้าไอ เอ้ยมานาไม่เพิ่ม หน้าไอตรงนั้นอ่ะไอตรงปาร์ตี้อ่ะทุกคนเฮ้ยทำยังไงดีวะ หน้าไอตรงปาร์ตี้อ่ะ เฮ้ยวินหน้าไอตรงปาร์ตี้อ่ะทุกคนโอ้โหแต่มันอีมันช้ามาก ทำยังไงถึงจะอีทันวะ อย่างนี้ โอเคโดน เฮ้ยถึงไหนแล้วเมื่อกี้ พอดีผมเอาตัวหลักตัวอาเล็กเนี่ยยืนขุดอยู่ที่ข้างๆซับเวย์ตรงผมเปิดคลิปเมื่อกี้นะทุกคนแล้วมันมีไอ้ตัวที่ไปซื้อมาแทนที่มันจะกระซิบบอกผมมีน้ำใจหน่อย เพราะว่าผมเคยแบบตั้งผิดหลายครั้งนะเขาแล้วเขาก็ซื้อไว้ให้เขาซื้อไว้ให้ผมนะครับแล้วเขาก็ขอซื้อต่อในราคาที่ถูกอ่ะก็ยอมขายเพราะว่าเขามีน้ำใจบอกนะครับ อันนี้แบบแม่งหายไปเลยแล้วผมเห็นอีกทีคือตัวหลักผมเพราะตัวหลักเนี่ยผมจะหาซื้อของเป็นประจำที่ผมอยากได้แล้วผมไปเจอไอ้เฮี้ยนี่แม่งนั่งขายของที่มันซื้อจากร้านผมอ่ะมันเอามาขายใบละ 210,000 บาท ไอ้เฮี้ยแบบโคตรเฮี้ยเลยอ่ะ ซื้อใบ premium egg ของผมอ่ะประมาณ10ใบอ่ะ อันนี้คือมันไม่ก็ไม่เยอะหรอก10ใบก็ประมาณ 1.5 ล้านนะครับ15 บาทแค่นั้นแหละแต่ผมอยากรู้มึงไม่มีน้ำใจเลยเหรอวะ15 บาท15 บาทมึงก็เอาอ่ะนะครับ ไม่มีน้ำใจเลยอ่ะ อุ้ยแต่ E ยากมากทุกคน ไม่ได้ยากหรอกกด E ก็ E ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้แบบลำบากมากผมไม่มี E ผมไม่มี E หน้า ผมไม่มี E หน้าเว้ย โอ้ต้องทำให้มันแบบติดสตันก่อนนะ แล้วเจอเอามานั่งขายนะผมก็เลยว่าจะไม่ตามแล้วตอนที่มันซื้อไปอ่ะขายไปก็ขายไปแค่15 บาทนะครับ แค่15 บาทแล้วพอผมไปเห็นผมก็เลยกระซิบมันไป ว่าเอ้ยไม่มีน้ำใจอะไรเลยเหรอไม่มีน้ำใจเลยเหรอเราอุตส่าห์แบบตั้งผิดเวลาเอ้ยตั้งผิดราคาทำไมไม่บอกเราหน่อยอะไรประมาณนี้ ทำไมไม่มีน้ำใจบอกเราหน่อยอันนี้ซื้อแล้วมาเอามาขายต่อหน้าตาเฉยแล้วผมก็พูดไปอย่างนี้เนาะกระซิบไปปรากฏว่าแม่งออกจากเซิร์ฟไปเลยหลุดไปเลยอ่ะไม่ได้หลุดดิมันเหมือนย้ายเซิร์ฟไปเลยอ่ะแล้วผมเห็นโผล่อีกทีนึงก็คือเอามาตั้งร้านขายขยับไปอีกนิดหนึ่งก็คือแบบหน้าโรงแรมอ่ะหน้าแรมอ่ะหน้าแรมที่เขาเรียกอ่ะนะครับ โอ้โหแบบโคตรๆอ่ะทุกคนเหมือนจะหายออกจากเซิร์ฟไปแต่ไม่ได้หลุดนะผม search ดูยังอยู่ ผมก็พยายาม add ไปแต่ไม่รับนะ โคตรเหี้ยเลย นี่คือแบบประสบการณ์จริงตรงๆเลย กูเล่นไปกูไม่ได้พูดเลยนะเนี่ยคลิปนี้แบบไม่ได้รีวิวกาแล็กซี่แล้วมั้งเนี่ยไม่ได้รีวิวผสมใหม่แล้วมั้งเนี่ยแบบ รีวิวประสบการณ์กูแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนก็ขออภัยด้วยที่ลอกลู่ลอกทางไปนะครับนอกลู่นอกทาง นะครับโอเคคลิปนี้ก็สำหรับข้อดีข้อเสียนะทุกคนก็ ผมมองว่า E มันยังค่อนข้างช้าอยู่นะครับ ถึงจะทำให้เขาติด stun อะหรือ wind อะเขาเรียกอะไรวะ wind อะหรือติด stun อะมันก็ไม่สามารถ E ทันเขาสามารถลุกทันนะครับ ก็ต้องแบบ E แบบลักไก่เอานะครับในตอนที่เขามั่วกันโอเคสำหรับเซต GALAXY6 นะครับหรือ GALAXY6 หรือผสมใหม่นะครับที่ทุกคนเรียกกันนะไม่รู้แต่ผมเรียก GALAXY6 ละกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปรีวิวเซตอะไรคอมเมนต์มาอยากให้ผมเปิดไข่อะไรคอมเมนต์มาอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือเกม FIFA PB เกมอะไรก็คอมเมนต์มาที่ผมทำในช่องผมนะคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ